สวัสดีครับยามค่ำครับผม นะครับ สวัสดีครับยามค่ำเด้อ กำลังดังไฟครับผม นะครับ ดังไฟ ครับอันนี้คือ มาเขาไว้ครับ ดังไฟนะครับ อันนี้คือครัว ครับ มีครัวแบบบานๆนะครับ เขียงมีดนะครับครัวแบบบานๆดังไฟหนึ่งเขาครับผม นะครับ มื้อแลงกับจิปิ้งนี่ครับ โอ้ยครับ อาหารแลง ปิ้งโครงไก่ครับ ผมปิ้งโครงไก่พี่น้อง ครับ ดังไฟก่อนนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงครับ โอ้ย ครับบ้านๆดึกๆดื่นๆนะครับ นี่คือคือครัวครับ ของชิงไฟ ต้นไม้นะครับ ต้นไม้โอ้สงสัยไฟสิลวกต้นไม้แล้วครับ นะครับ ไฟแห้งครับครับคุณ ไฟแห้งครับ ครับผม ครับผมหนึ่งเขาครับ นะครับควนอูดูด้วยนี่คือ บรรยากาศครับ คำแรกมากอะจังสี่แหละครับ บรรยากาศบ้านๆเฮ้ยเมื่อยครับ บรรยากาศบ้านๆเลิกงานมากคำมากอะ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับแอ่งน้ำแอ่งในครับนี่ครับ จัดไปเรียบร้อยครับ แอ่งน้ำเย็นตลอดครับ เย็นตลอดนี่ครับ รับรองว่าเย็นนะครับ ฟืบครับ น้ำดื่ม ครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ พระท่านได้เปิดไฟ นะครับ เดี๋ยวไปเปิดไฟแป๊บหนึ่งครับ นะครับ บรรยากาศครับบ่อปลาครับนี่ครับ ค่ำคืนนี่คือบ่อบาเอ้ยบ่เป็นบ่อบาบ่อบัวครับบ่อบัว นะครับ บ่อบัว นี่คือบรรยากาศครับ บรรยากาศ ครับ ครับผมนี่ครับบรรยากาศนะครับ โดยรวมนะครับ บรรยากาศโดยรวมประมาณนี้ครับ อันนี้คือด่างครับ อุปกรณ์หาอยู่หากิน ครับผม อันนี้คือครัวครับ กับกล้องเขามีดหวดครับหนึ่งเขา ขวนอูดอูดครับ ครับผม ครับผมจังได้ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยครับควรควรคักควรเนี่ยครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ